สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพามารีวิวบ้านนะคะ หลังใหม่ สวยงามน่าอยู่ต้นซอยของหมู่บ้านเลยซอย2ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ บ้านในซอยนี้จะไม่มีบ้านฝั่งตรงข้ามนะคะ จะไม่มีเพื่อนบ้านที่แอบส่องกันได้เลย นับว่าเป็นทำเลที่ดีมากๆเลยจ้า มาถึงแล้วบ้านหลังสีเทาหลังนี้ เลขที่อะไรเอ่ย 99/249 หลังสีเทาสวยงามนะคะ ปลูกต้นไม้หน้าบ้านเรียบร้อย เราเปิดเข้าไปดูกันเลย ตอนนี้เราก็จะเห็นโถงจอดรถใหญ่โตมโหฬารพร้อมกันสาดกันฝนกันแดดให้กับรถที่คุณรักนะคะ ตอนนี้เราก็จะทำสวนหินอยู่สองฝั่งทั้งซ้ายและขวา จะมีก๊อกน้ำไว้รดน้ำต้นไม้นะจ๊ะ นี่เราเดินผ่านตัดมาเนาะ จะไปดูอีกด้านหนึ่งที่เป็นสวนหินเหมือนกัน แต่ด้านนี้จะพิเศษกว่าด้านที่แล้ว ด้านข้างๆเมื่อกี้ก็คือจะมีแท้งน้ำจ้า แท้งน้ำเริ่มเลยอ่ะ ไปเข้าไปดูกันในบ้านเลยดีกว่า โอ้โห พื้นบ้านดีงามกว้างขวาง โถงหน้าบ้านนี้เป็นที่รับแขกก็ได้ ทำอะไรก็ได้ จะตั้งโซฟาตั้งเตียงนอนก็ยังได้ใหญ่โตมโหฬารเลี้ยงพระก็ยังดีจ้า ตอนนี้เราจะพาเข้าไปดูนะคะภายในบ้าน แต่ละห้องไปพร้อมกันเลยจ้า ส่วนแรกก็จะพาไปดูก่อนที่ห้องเก็บของสารพัดประโยชน์ใหญ่โตเช่นกัน ถัดมาก็จะเป็นห้องน้ำห้องแรกที่อยู่ชั้นล่าง มีสุขภัณฑ์ทั้งหญิงและชายนะคะ ห้องน้ำใหญ่โตออกมาอีกกลับมาดูที่โถงกัน เพื่อจะเข้าไปดูห้องเล็ก ที่เป็นห้องแม่บ้านก็ได้ห้องอเนกประสงค์ก็ได้จ้า หลังจากนั้นก็จะพามาดูครัว ครัวที่หนึ่งที่นี่มีถึง2ครัวนะ ครัวที่หนึ่งก็จะใหญ่เช่นกัน มีซิงค์เอาไว้ล้าง และมีห้องน้ำห้องเล็กๆ เอาไว้ให้แขกหรือเอาไว้ให้แม่บ้าน มีประตูหลังที่ออกสู่แท้งน้ำจ้า ถัดมาเรามาดูครัวอีกครัวหนึ่งโอ้ยครัวนี้สะอาดตามากเลย เก็บของได้มากมาย ใหญ่โตเช่นกัน จะทำอะไรก็ได้หมดเลยค่ะ ออกไปดูข้างนอกกัน เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านหน้าบ้านนะคะ ถ้าส่องจากในบ้าน โอ้โห สวยงามโอโถงจริงๆ ขึ้นบันไดไปดูชั้น2กันดีกว่า อุ้ย โถงบันไดใหญ่มาก สามารถตั้งโซฟาอ่านหนังสือชั้นหนังสือได้เยอะแยะเลย ขึ้นไปตรงนี้เป็นชานพักนะจ๊ะ หน้าห้องนอนใหญ่มี master bedroom กว้างขวางมากขอบอก ใหญ่มาก นี่ มีประตูทางออกระเบียงสู่ด้านนอก ไว้ตื่นมาโอไฮโอสูดลมหายใจ Good morning กันเลย ระเบียงยาวและกว้างมาก ส่องเห็นทุกๆอย่างเลยรอบบ้านเลยค่ะ ดูเพื่อนดูแขกดู Messenger ได้เลยนะ เข้ามาดูห้องน้ำของ Master Bedroom กัน ก็จะมีโซนอาบน้ำแยกเปียกแยกแห้งนะคะ หลังจากนั้นเราจะเข้ามาดูที่ห้องนอนที่ 2 อาจจะเป็นห้องลูกหรือห้องคุณตาคุณปู่คุณย่า ก็ได้ค่ะ ห้องน้ำนี้จะเป็นห้องน้ำ sharing นะคะสำหรับห้องนอนที่ 2 และห้องนอนที่ 3 ไปดูห้องนอนที่ 3 กันอีกห้องหนึ่ง ห้องนี้จะพิเศษกว่าห้องที่แล้วคือ จะสามารถเปิดออกไปเป็นลานซักล้างได้นะคะ แดดเปรี้ยงผ้าแห้งแน่นอน จบและ เราพามาดูรีวิวกันคร่าวๆนะคะ